ผ้าไว
อย่าไปหาทำแบบนี้ใส่กางเกงตัวนี้แล้วไปยกขายกแข้งมันอ่ะ
ทำไม
ขนาดใส่กางเกงแล้วยังไม่มีอะไรโผล่มาเลย
เอามันก็ต้องเซฟ
มันทุเรศทุรังเหรอแม่ แม่หนูหนูขอเลยนะแม่ไม่ต้องใส่แว่นแล้วพยายามดูเถอะนะ
ทำไม
เชื่อหนูของเพื่อนหนูเนี่ยมันดูมันดูไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าหรอก
เพราะอะไรมันต้องทำไง
มีใครมีใครพกกล้องจุลทรรศน์มาบ้างไหม
กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเขาไปส่องดูดาวไม่ได้มาส่องดูกู สวยจังเลย
อืม ว้าย
อะไรนะ ว่าไงนะ
เขาเขาเขาก็ขำไอ้นี่เขาก็หัวเราะกูก็ยิ้มให้กูก็ชื่นใจกูก็ชอบอยู่เนี่ย
เออ น่ารักน่ารัก
น่ารักจังเลย
คุณแม่ครับคุณแม่
ไหนมึงเรียกแม่ไหนเนี่ย
นี่กูเรียกแม่กู
เออเอาเอาเรียกทีเรียกที
คุณแม่ครับ
เออ
แต่งตัวแบบนี้พอจะทำให้คุณแม่หายง่วงได้ไหมครับแม่ แกหลับมาหลายฉากแล้ว
เออ
สวยจังเลย
มึงเห็นหน้ากูแล้วเหรอมามองว่ากูสวยไหนหน้าหมา
แค่เห็นข้างหลังก็ยังสวยขนาดนี้ อยากจะเห็นข้างหน้าซะเหลือเกิน
น่ารำคาญว่ะ
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจขอร้องเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลงจะได้หรือไม่
อยากจะร้องอะไรเพลงคู่เพลงเยี่ยวเพลงตดมึงก็ร้องไปเถอะ
เอาแค่เพลงคู่พอ จันทรา ลอยแจ่ม ฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตาการจันคนเก่าเล่าว่าอย่าให้ตาทำหน้าสองคน
มีอะไรตอนก็ฟ้า พวงแย่พอพอยัง ชัดใจ มาย้อนบังเออมันมามามาทางอะไรบีโฮ ฮะฮงมามามาดอสินาเทนะโฮเดฮานเทนาเทนาเทโอ้ยไอ้นายเทนะโตเทนะเทนะตอนนามิ
ติดตีดิ
นี่นี่ มันจะโยนมันจะเฟี้ยงเท้ามาหาเวรกรรมหาตะกิง
ไปเอารางวัลก่อน
พี่จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อะไร
ไอ้นุ่นเสียงหูดีๆฟังดิ วอวอวอเมื่อกี้มารับมือกูเปล่า
เฮ้ย นี่ว่าอะไร เขากลับบ้านเขา
น้อง
เรียกกูน้องทำไมทำไมเรียกกูน้องทำไมกูไม่ใช่น้องมึง
เธอ ไปไปรับรางวัลก่อนขอบ
เธอมาแทนลูกเอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกูแน่ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหน
ไอ้ต้องมึงบ้าไปเนี่ย ไอ้ต้องตี
สารพัดสารเพมันจะทำแต่ละวัน
น้องน้องน้องแป๊บนึง
เอาเลย
ลำจะเต็มที่เลย
เอาอีกแล้วหลุดอีกแล้ว
จัดระเบียบนะ
มึงทุเรศกว่าคนตั้งเยอะตั้งแยะมึงจะโอ้ย
อะไร
มึงไม่หาทำเลยนะมึงทำดี
ทุเรศแล้วไงอย่างน้อยกูก็ทำให้แม่ตื่นได้ก็แล้วกันเลย
เอาแบงค์ออกที่ เอาแบงค์ออกที่
ทำไม
ยืนตรงๆไปทางซ้ายหน่อยไปมันหยาบคาย
อืม อ่า
ซ้ายไป
เอาเนี่ย
ซ้ายด้วยนะ
ก็กูก็ตายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ใครมึงก้อยไปทางซ้ายหน่อย มันทุเรศดิของมึง
มันโกยไม่ได้มันมีแค่ข้างเดียว
อีบาปเป็นทองแดง
เธอ ถ้าวันนี้เธอไปกับฉันนะ
ทำไม
ฉันจะไม่พาเธอขับรถเลยฉันจะพาเธอบิน
กูจริงทำไมอ่ะ
ไม่เห็นไงแบงค์ปีก
ถ้ากูเป็นคนให้กูจะเวียงรองเท้าขึ้นมาหามึง
หยอกหยอก
ไม่หัน ทำไมต้องหันทำไมต้องเชื่อ
นิดนึง
อย่ามาจับมือกูโขกอันนี้แตกเลยนะ
โขกมือแตกฉันก็ยอมฉันรักเธอ
อุ้ย มึงตดทำไม
ไม่ได้ทำ
เอามือกูไปอังกระตูดแล้วตดอีกนี่ ขอบคุณค่ะ
ใครจะมาเล่นอย่างนั้นไม่ได้หรอก
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
หันหน้า มันเป็นอะไรทำไมมันคันนะ โอ้ยมันคันนะ
ดีแล้วล่ะ หนูไม่ชอบมันเลย
คันนะ
หนูดูท่าแล้วมันน่าจะสกปรกน่าดูไอเนี่ยหนูชอบ
เอ๊ะคันนะมันคันนะ
แต่ว่าหนูจะพูดให้ฟังนะเพราะว่าหนูว่าไม่ชอบ อุ้ย
หันหน้ามาคุยกัน
อุ้ยโอ้โหมึงไปไหนมา ไปไหนมาเบล
อะไร
เฮ้ยมันเหม็นอับมากเลยอะ
เป็นอับไร
นิ้วมึงอะเอาไปจกอะไรมา
บ้าปะเนี่ยใครจะมาเล่นสกปรกกูไม่ทำหรอก
มึง มึงทำไม่ดีนะทำไม่ดีนะเบลนะมันเหม็นจริง
กูไม่ทำกูไม่ทำเจ้าภาพนั่งดูอยู่กูไม่เล่นเรื่อง
ไม่อยากคอยก็หอมมามึงดมนิ้วมึงที
ทำไม
มึงลองดมนิ้วมึงดูทีมึงไปจกอะไรมา
เรื่องมากมึง ใครมาขี้รถมือกู ไม่มีไม่มีอำเล่นอุ้ยแต่คันน่ะนี่เธอคนสวย
นับ เดี๋ยวนะ นับหนึ่งถึงสามแล้วปุ๊บเนี่ย
เธอหันมาฉันจูบเลย
โอเค
อ่า
สาม
อุ้ยมาไว
<laughs>
เอา